จับเบนซ์เรซซิ่งกับพวกเจ็ดคนเย้ยพรกนัดซิ่งวิภาวดีรังสิต ตำรวจสน.วิภาวดีรังสิตปิดล้อมจับกุมรถซิ่งนัดรวมตัวกันบนถนนวิภาวดีรังสิตรวบเบนซ์เรซซิ่งกับพวกรวมเจ็ดคนยึดรถจักรยานยนต์หกคันเจ้าตัวปฏิเสธโดนแจ้งสองข้อหาอยู่ระหว่างยื่นประกันตัว เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน หกสาม พลตำรวจเอกอำนาจอินทรสวน ผกกสน.ทุ่งสองห้องเผยว่าเมื่อ สองนาฬิกาวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.วิภาวดีจับกุมนายอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชหรือเบนซ์เรซซิ่งอายุ
นาย
สามสิบ ปีกับพวกรวมกัน เจ็ด คนยึดรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นฟอร์ซ่าสีเทาทะเบียน แปด กส เก้าแปดห้า กทม ติดสติกเกอร์ว่าเบนซ์เรซซิ่ง จะจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่ารุ่น เอ็กซ์ แม็กซ์ สีดำคาดเทาทะเบียน เก้า กบ สองห้าสามสอง กทม รถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่ารุ่น ทีแม็กซ์ สีขาวทะเบียน อลจุฬาบใบไม้ เจ็ดเจ็ดเจ็ด กทม รถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่ารุ่น ทีแม็กซ์ สีดำทะเบียน สี่ กม ห้าสิบเอ็ด กทม รถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่ารุ่น เอ็กซ์ แม็กซ์ สีขาวดำทะเบียน เก้า กต ห้าสิบเอ็ด กทม รถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่ารุ่น เอ็กซ์ แม็กซ์ สีบรอนเทาไม่มีทะเบียนจับกุมรถยนต์จำนวน เจ็ด คันที่ขับตามกันมาบริเวณโรงแรมรามาการ์เด้นในช่องทางด่วนถนนวิภาวดีรังสิต เบื้องต้นนายอัครกิจให้การปฏิเสธนำส่งพ, พนักงานสอบสวนสน.ทุ่งสองห้องในข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยจึงได้ควบตัวไว้ที่สน.ทุ่งสองห้อง ขณะนี้อยู่ระหว่างการรอสอบสวนและการประกันตัว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ